ชุมชนคุณธรรม วัดพระธาตุผาเงา หรือบ้านสบคำ เป็นหนึ่งหมุดหมายแหล่งท่องเที่ยว ด้านศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ ซึ่งดึงดูดนักท่องเที่ยว ทั้งในและต่างประเทศมาท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี ทั้งในมิติของแหล่งท่องเที่ยว และมิติของการท่องเที่ยวโดยชุมชน เรามาเที่ยวแบบผาสุกด้วยการกราบสักการะพระพุทธรูปหลวงพ่อผาเงา ซึ่งมีอายุเก่าแก่มากถึง หนึ่งพันสามร้อย ปี สักการะพระธาตุผาเงา ชมวิหารหลวงพ่อผาเงา หอพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติที่รวบรวมพระไตรปิฎกนานาชาติ เก้า ประเทศ เก้า ภาษา หอพระบรมฉายามหาราช พุทธิรังสรรค์ เป็นหอจดหมายเหตุ รวบรวมพระบรมฉายาลักษณ์ พระราชกรณียกิจ ของพระบรมวงศานุวงศ์ ที่เสด็จพระราชดำเนิน บำเพ็ญกุศล ณ วัดพระธาตุผาเงา พระธาตุจอมจันทร์ พระอุโบสถไม้สักทอง พระธาตุเจ็ดยอด และพระบรมธาตุพุทธนิมิตเจดีย์ อันเป็นสถานที่แห่งสุดท้ายที่รัชกาลที่ เก้า พร้อมสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเสด็จเยือนในจังหวัดเชียงราย ผาสุกกับแหล่งเรียนรู้ชุมชน อาทิ พิพิธภัณฑ์ผ้าทอล้านนาเชียงแสน จัดแสดงลวดลายผ้าทอชาวไทยยวนเชียงแสนดั้งเดิมอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี หอวัฒนธรรมนิทัศน์ รวบรวมและจัดแสดงภาพเก่า โบราณวัตถุ และประวัติเมืองเชียงแสน และห้องสมุดชุมชน ผาสุกกับวิวสองฝั่งไทยลาว ณ จุดชมวิวริมน้ำโขง บ้านสบคำ ชมวิวสามแผ่นดิน ณ สกายวอล์กผาเงา สามแผ่นดิน ไทย ลาว พม่า สกายวอล์กแห่งแรกของภาคเหนือ มาแอวม่วนตลอดปี เยี่ยมยนสัมผัสวิถีวัฒนธรรมอันดีงาม กับประเพณีวัฒนธรรม สิบสอง เดือน ซึ่งชาวบ้านสบคำ เป็นชาวไทยเชื้อสายไทยลาว ไทยยวน ไทยลื้อ งานประเพณีวัฒนธรรม จึงผสมผสานกลิ่นอายวิถีคนเมือง และคนลาว เป็นเสน่ห์ดึงดูดคนในพื้นที่ และพุทธศาสนิกชน มาร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ตลอดปี ได้แก่ มกราคม สวดมนต์ข้ามปี ทำบุญขึ้นปีใหม่ กุมภาพันธ์ มีนาคม งานเทศมหาชาติ หนึ่งวันก่อนวันมาฆบูชา งานเข้าปริวาสกรรม พระสงฆ์กว่า สี่ร้อย รูป งานฉลองครบรอบขุดค้นพบหลวงพ่อผาเงา เมษายน ประเพณีปีใหม่เมือง ซึ่งจัดทุกวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ เมษายน มีขบวนแห่ปีใหม่เมือง การส่งน้ำพระสงฆ์ การส่งน้ำพระธาตุผาเงา กันยายน ประเพณีตานก๋วยสลาก ทุกปีก่อนเข้าพรรษา จะมีประเพณีไหลเรือไฟ สิบสอง ราศี ซึ่งเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในจังหวัดเชียงราย ซึ่งจัดมายาวนานกว่า ยี่สิบสี่ ปี ประเพณียี่เป็ง ประเพณีจุลกฐิน ซึ่งชาวบ้านจะแต่งกายด้วยชุดไทยลาว ไทยยวน และชุดพื้นเมือง เข้าร่วมประเพณีอย่างมีเสน่ห์ที่น่ายนยิ่ง สำหรับผู้ได้เข้าร่วมงาน และนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชม มายน การแสดงวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ อาทิ การแสดงขับทุ้ม เต้นบาสโลป ตีกลองหลวง ดนตรีพื้นเมือง มายน มาช็อป ผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมของชุมชน ที่เป็นที่รู้จักและสร้างชื่อเสียง อาทิ ผ้าทอล้านนาลายอัตลักษณ์เชียงแสน ซึ่งได้รับการคัดเลือกเป็น ซีพอต ของกระทรวงวัฒนธรรมเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง สมุนไพรวัดพระธาตุผาเงา พรมเช็ดเท้า น้ำพริกตาแดง ไข่เค็ม เครื่องจักสาน วัดเปิดพื้นที่ให้ชาวบ้านสบคำมาจำหน่ายสินค้าของฝากของที่ระลึก จำหน่ายอาหาร เครื่องดื่ม เป็นการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนอย่างแท้จริงในพื้นที่ของชุมชน มีร้านอาหารและเครื่องดื่มไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว ทั้งร้านกาแฟ คาเฟ่ อาหารพื้นถิ่น ร้านค้าชุมชน มีสิ่งอำนวยความสะดวก รถราง รถบริการขึ้นสกายวอล์ก รถสกายแล็บ มีห้องน้ำกว่า หนึ่งร้อย ห้อง ทางลาด และลานจอดรถ รองรับรถบัส รถยนต์กว่า สองร้อย คัน ชุมชนมีโฮมสเตย์ที่ได้รับมาตรฐานให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยว ที่สนใจมาสัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้านสบคำ มีโรงแรมในพื้นที่ชุมชน โรงแรมในตัวเมืองเชียงแสนซึ่งห่างจากชุมชนเพียง ห้า กิโลเมตร หรือหากสนใจพักแบบผู้แสวงหาความสงบสุขก็สามารถพักปฏิบัติธรรมในวัดพระธาตุผาเงาได้ หรือแสวงหาความรู้ก็สามารถนำคณะมาศึกษาดูงานทางด้านโรงเรียนผู้สูงอายุ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรประจำตำบลเวียง พร้อมนี้ชุมชนมีภูมิปัญญา มีนักเล่าเรื่องชุมชนทุกช่วงวัย และยังมีสิบสุดยอดชุมชนแชมเปี้ยน นักเล่าเรื่องเที่ยวชุมชนยนต์วิถี นอกจากมาผาสุกที่ผาเงาแล้ว ทุกท่านยังสามารถเชื่อมโยงเที่ยวตามเส้นทางการท่องเที่ยวสำคัญ อาทิจาริกเส้นทางบุญ สักการะพระบรมธาตุของกรมการศาสนา เส้นทางเชื่อมโยง สิบ สุดยอดเที่ยวชุมชนยนต์วิถี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยนต์วิถีคนเมือง อาขา ชุมชนคุณธรรม บ้านเมืองรวง ยนต์วิถีไทยลาว ไทยยวน ชุมชนคุณธรรม วัดพระธาตุผาเงา แล้วลัดเลาะริมฝั่งโขง ไปยนต์วิถีไทยลื้อ ชุมชนคุณธรรม บ้านศรีดอนชัย